สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องการดำเนินชีวิตของคนในอดีตกับปัจจุบันนะคะ กับคุณครู Arisa Sridee ค่ะ นักเรียนคะคราวที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง อดีตและปัจจุบันนะคะ ให้เห็นถึงความแตกต่างของ อดีตและปัจจุบันนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนรู้นะคะ เรื่องการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมนะคะ ทั้งในอดีตและปัจจุบันไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องนะคะ การดำเนินชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบันนะคะ จุดประสงค์ที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ก็คืออธิบายการดำเนินชีวิตนะคะของคนในอดีตกับปัจจุบันได้นะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพการละเล่นของเด็กไทยในอดีตนะคะ แล้วเราก็ มา สืบทอดสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ น่าจะเรียกว่า รีรีข้าวสารใช่หรือเปล่าเอ่ย มีเด็กสองคนนะคะ ประสานมือกันชูมือขึ้นนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ก่อตัวกันเรื่อยๆ ร้องเพลงจนเสร็จวนไปวนไป นะวนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเพลงหยุดปุ๊บก็เอามือลงปับนะคะ เพื่อ คล้องตัวคนคนนั้นไว้ก็เรียกว่าเป็นการละเล่นของเด็กๆนะคะ เพื่อที่ เป็นการออกกำลังกายสนุกสนานเพลิดเพลินของเด็กๆด้วยนะคะ ใส่ชุดไทยด้วยนะเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย มีแม่งูเอ๋ยใช่ไหมคะ หรือเรียกว่างูกินหางนะคะ ก็จะมีแม่งูพ่องูเนาะ แล้วเขาก็โยกไปโยกมาใช่ไหมคะ แล้วก็จะถามกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะ คนนี้นะคะ ก็จะไปจับลูกงูนะคะข้างหลัง นี่ก็สนุกสนานของเด็กและก็เป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ ภาพนี้น่าจะเป็นภาพลิงชิงเสานี่ภาพลิงทำภาพลิงจิ๊กเจี๊ยกเสานี่ก็จะเป็นต้นไม้แทนนะคะ ก็จะเปลี่ยนแล้วก็วิ่งแล้วลิงก็จะไปจับนะคะ เปลี่ยนเสาสนุกสนานมากนะคะ ถือว่าเป็นการวิ่งและได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ แล้วก็สนุกสนานพบเจอเพื่อนนะคะ มีสังคมที่ดีนะคะ นักเรียนรู้จักการละเล่นแบบนี้หรือไม่นะคะ ลิงชิงเสานี่อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นเนาะ แต่รีรีข้าวสาร นะคะ กับงูกินหางแม่งูเอ๋ยเนี่ยอาจจะ เคยเห็นอยู่นะคะ เพราะสองการละเล่นนี้ต้องมีเพลงร้องด้วยใช่ไหมคะ นี่ไง การละเล่นที่หนึ่งนะคะ ก็รีรีข้าวสารนะคะ ก็เป็นการละเล่นที่มี มาอย่างยาวนานนะคะ ก็มีบทร้องประกอบสร้างความสนุกสนานด้วยนะคะ อันนี้การละเล่นที่2กันนะคะ ก็คืองูกินหางนะคะ เป็นการละเล่นที่เลียนแบบการเคลื่อนไหวของงูนะคะ โดยมีพ่องูนะคะไล่จับลูกงูนะคะ โดยมีแม่งูเนี่ยเป็นผู้ ปกป้องนะคะ การละเล่นที่3นะคะ ลิงชิงเสานะคะ การละเล่นชนิดนี้นิยมเล่นนะคะ การใต้ถุนบ้านนะคะ ที่มีเสานะคะ เป็นหลักในการเล่นนะคะ ถ้าเล่นก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ คำถามชวนคิดนะคะ การเล่นแบบนี้นะคะ ยังเป็นที่นิยมของเด็กไทยส่วนใหญ่ในปัจจุบันหรือไม่นะคะ เห็นเพื่อนๆนะคะ คุณครูเห็นเพื่อนๆพี่ๆนะคะป.2 ป.3 ก็ยังเล่นอยู่นะคะ บางอย่างนะคะ ก็ยังเล่นอยู่เนาะ บางอย่างก็อาจจะเลือนหายไปแล้ว เพราะมันเป็นวัฒนธรรมจากอดีตสืบทอดมาถึงปัจจุบันนะคะ ต่อไป การเล่นแบบเมื่อสักครู่นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมเนาะ แต่อาจจะมีบ้างนะคะที่เล่นกันเนาะ ไม่เป็นที่นิยมเลยนะคะ เพราะยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะ เด็กส่วนใหญ่ก็จะมีสิ่งต่างๆ เข้ามาแทนที่ เช่นการเล่นสิ่งของนะคะ ที่ทำมาจากวัสดุที่เหมือนจริงนะคะ ที่เหมือนจริงเหมือนของจำลอง เช่นพวกหุ่นยนต์ ตุ๊กตา เกมใน โทรศัพท์มือถือนะคะ ในปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วตามยุคตามสมัยนะคะ ต่อไปสนใจใคร่รู้นะคะ อันนี้เป็นภาพรถจักรยานเนาะสามล้อปั่น นะคะ ที่มีคนเดินนะคะ การดำเนินชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบันนะคะ การใช้ชีวิตในอดีตแต่ละช่วงเวลาอาจมีความแตกต่างกันไปนะคะ เมื่อปู่ย่าตายายและพ่อแม่ของนักเรียนเป็นเด็กนะคะ ย่อมแตกต่างจากชีวิตของนักเรียนนะคะ เพราะอยู่ ต่างช่วงเวลากันนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันเดือนปีเคลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่แปลกใหม่ก็ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่อยู่ในอดีตก็จะเลือนหายไปนะคะ สิ่งใหม่ก็เข้ามาแทนที่นะคะ อดีตกับปัจจุบัน อดีตนะคะ คือเวลาที่ล่วงแล้วนะคะ ย้อนเวลาหาอดีต นะคะ อันนี้เป็นภาพเปิดประตูเอ๊ะไปนะคะ ย้อนเวลาหาอดีตเนาะ ที่อยู่อาศัยนะคะ มาดูภาพที่อยู่อาศัยเนาะ ริมน้ำนะคะ บ้านสองชั้นบ้านไม้ด้วยนะคะ การแต่งกาย นะการแต่งกายนุ่งทับนะคะเอวสูงนะคะผู้ชายก็ ต้องมี เสื้อเชิ้ตด้วยเนาะ การเดินทาง นะคะรถ ปั่นจักรยานเนาะรถยนต์ การรับประทานอาหารเขาเรียกว่าการเปิบมือเนาะใช้มือจิ้มเลยนะคะ คำถามชวนคิด นักเรียนจะศึกษาเรื่องราวในอดีตนะคะ ควรทำอย่างไรนะคะ ต้องทำอย่างไรดีถึงจะศึกษาเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาในอดีตได้นะคะ ก็คือจากการสอบถาม จากการดูภาพถ่ายใช่ไหมคะ จากการสืบค้น จากการอ่านหนังสือนั่นเอง เราจึงจะทราบเรื่องราวในอดีตเนาะ ต่อไปมาดูปัจจุบันบ้างนะคะ ปัจจุบันก็คือเวลาเดี๋ยวนี้ทันที เวลาไม่ใช่อดีต ไม่ใช่อนาคต เช่นเวลาปัจจุบันในขณะนี้ในตอนนี้เลยนะคะ มาดูที่อยู่อาศัยที่เปลี่ยนไปจากเมื่อสักครู่นะคะ เป็นบ้านตึกบ้านปูนซีเมนต์และเนาะ บ้านชั้นเดียวด้วย การแต่งกายที่ทันสมัยมากขึ้น แฟชั่นนะคะ แฟชั่นมากขึ้นเลยนะคะ การเดินทางนะคะมีเครื่องบินนะคะ มีเรือใหญ่นะ รถไฟ รถต่างๆ การรับประทานอาหารนะคะ อาจจะมีการใช้มือเล็กน้อยเนาะ แต่เขาก็จะใช้ช้อนเป็นหลักนะคะ การดำเนินชีวิตนะคะของคนในอดีตและปัจจุบันนะคะ ก็คือวันเวลาผ่านไปแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ สภาพการดำเนินชีวิตนะคะ เช่นบ้านเรือนเปลี่ยนจากบ้านไม้ บ้านเรือนไทย เป็นบ้านสมัยใหม่สร้างด้วยอิฐและปูนนะคะ เช่นภาพนี้เลยอดีตและปัจจุบันนะคะ เป็นบ้านไม้เนาะ เป็นเรือนไทย แต่ปัจจุบันก็เป็นสไตล์โมเดิร์นขึ้นนะคะในอดีตเนาะ ในอดีตคนไทยมักปลูกบ้านนะคะ ติดริมแม่น้ำนะคะ ตัวบ้านยกพื้นสูงเพื่อให้พ้นน้ำนะคะ เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายขึ้นบ้านนะคะ ยังมีใต้ถุนด้วยเพื่อใช้ในการพักผ่อนนะคะทำงานเลี้ยงสัตว์ และก็เก็บของนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ การดำเนินชีวิตนะคะ ของอดีตกับปัจจุบันนะคะซึ่งสามารถที่จะสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนกดถัดไป เพื่อทำข้อสอบ 5 ข้อนะคะ ว่าสิ่งไหนเป็นอดีต สิ่งไหนเป็นปัจจุบันนะคะสู้ๆนะคะทำให้ได้นะ เจอกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ